อ้วนเพียบเลย เหรอ
การฟ้องคือการขอเรียกค่าเสียหายไม่ใช่อะไรค่าเสียหาย
ย้ายไปนะ
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวควันเสีย
จ้า
นี่เรียกแกงกระสอบ กรอบเนี่ยกรอบ งั้นตีได้
ต้องถามดี
ตอนมีแสง
เป็นยังไงบ้างคะ
กินเหล้าขับรถมาไม่ตายไอ้นั่นมันกินกาแฟขับรถมารถ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ตรวจแล้วกาแฟมดกัด
นี่มัน
ตามกฎหมายใดยังไงเนี่ยให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบดู เพื่อเป็นการคุ้มครองที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินอะไรเงี้ยต้องตรวจสอบดูว่าเป็นที่สาธารณะหรือไม่ยังไงนะครับ ประมาณนั้น
20 ไร่รอบ
เขาบุกรุกเก่าแก่มาแล้วหรือ
ไอ้นี่มันมาจากไหนมันโผล่มาหาที่มัน
เหรอ
ไอ้คนนึงอ่ะ
ไม่ได้เป็นคนพื้นที่ด้วยเหรอไม่ได้เป็นคน
อีกคนอ่ะคนพื้นที่แต่ที่อยู่ตรงคลอง
ขอแล้วขอไปแล้ว ขอไปแล้วไอ้เรื่องขอปลูกเฉลิมขอปลูกเฉลิม
ตามนี้ก็คือมาตรวจสอบว่าที่ตรงเนี้ยเป็นมีสภาพ เป็นที่อะไร นะถ้าตามหนังสือ เพื่อใช้ประกอบ การพิจารณา ครับ
หรือไงครับ
ด้วย ว่ามีหลักฐานอะไรบ้างยังไง นะฮะ อันนี้คือเอากันตามที่ว่าจะตรวจสอบเพื่อให้ผู้ดูแลที่สาธารณะก็คือทางอำเภอกับทางเทศบาล ซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบดูแลที่สาธารณะอยู่แล้ว มาว่าเป็นที่แบบไหน ครับ
คือมีจดหมายจากหน่วยงาน
เรื่อง มีคนไปขอออกโฉนดคือนายกันกับ การขอออกโฉนดก็คือคุณ ชื่อกันกับสุนทร นะ ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลที่สาธารณะว่า อย่างเนี้ย ต้องตรวจสอบโดยผู้ปกครองท้องที่ว่าเป็นยังไง ก็ต้องบันทึกข้อมูลกันครับ
เจ้าพนักงานที่ดินคงจะทราบข้อมูลมากนะครับ
ทราบแล้วครับทีนี้ก็ต้องให้เป็นไปตามระเบียบแล้วครับต้องสอบถามผู้ดูแลพื้นที่ นะฮะไป ดูสภาพพื้นที่ก่อนหรือว่าจะสอบสวน ผู้ ที่ทราบความเป็นมา
ค่ะ
ของพื้นที่นี้
คืออย่างนี้นะผม
ครับ
เป็นภูเขาเป็นป่า
ครับ ครับ
ที่ชาวบ้านเขาเว้นไว้
อ่า
เขาไม่ทำมาหากินกัน
อ่า
บนภูเขาเพราะมันทำอะไรไม่ได้ทำประโยชน์ไม่ได้
ครับ ครับ
มันเป็นหินเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวจะขอตรวจเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ของฝ่าย
มันเป็นป่า
อำเภอกับเทศบาลจะสอบคนที่ว่าดูแลพื้นที่ ว่าเป็นยังไงก็ตอนเนี้ย ก็ต้องเริ่มในตรงเนี้ยครับ
เทศบาลแม่ก็อยู่ครับ
ก็
เป็นที่ว่างเปล่า
เทศบาล
เดี๋ยวทางอำเภอก็ต้องทดสอบ
จริงๆเลยไม่เคย
นั่นก็ต้อง
อย่างเงี้ย คือสงสัยว่า
ทางอำเภอก็ส่ง
ข้อมูลฐานข้อมูลของกรมป่าไม้ ข้อมูลพิกัดของที่ดินเนี่ยมันเป็นดาวเทียมดวงเดียวกันกับกรมที่ดินใช่ไหมทำไมที่ดินยังต้องมาถามว่ามันเป็นของใครทั้งที่ตรงนั้นมันชัดเลย
ไม่ใช่พ อมีการ ปักเขตอะไรเงี้ยว่าเป็นของป่าไม้
ค่ะ
ครั้งแล้วก็ต้องสอบถามแล้วก็มาทำตามระเบียบเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนกัน หรือว่าเขาครอบครอง
ยื่นได้เรื่อยๆ
มันก็มีข้อจำกัดนะครับ
สมมุติอย่างนี้
ต่อไปถ้าเราทำคำสั่งออกไปเขาต้องมายืนยันคำสั่งทางปกครองอีกว่าสมมติทางที่ดินพิจารณาแล้วมันเป็นที่ป่าที่อะไร
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มาอยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะออกโฉนดให้ได้
ยังเป็นที่อะไรยังไง เราก็จะบันทึกตามเจ้าของพื้นที่ที่ดูแลรักษาอยู่เพราะเขาจะรู้อยู่แล้วข้อมูล ยังไงทางนี้จะรู้ดีที่สุดนะครับเราก็ต้องขอความเห็นทาง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือเริ่ม
เดิมเป็นเจ้าของที่ดินคือตระกูลเหลี่ยมเพ็ง อยู่กินกับ นายเฉากับนางแตงแควหลังจากที่นางแตงแควหย่าร้างกับนายเฉาแล้ว ก็แบ่งที่ดินตามแนวคลองบ้านอำเภอ ทางย่าผมก็อยู่ทางฝั่งนี้ ต่อมาปู่ผมมาเป็นคนระยอง ย้ายมาเป็นครูที่โรงเรียนบ้านหนองจับเต่า แล้วก็ย้ายมาอยู่กินกับนางแตงแควที่นี่ คือ หลังจากที่คือพ่อผมมาเป็นพวกขี้เหล้าเมายาอยู่แล้ว ก็ทอดทิ้งครอบครัวผมก็อยู่กับปู่กับย่าไปเรียนหนังสือใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละครับ คือที่ดินแปลงเนี้ยคือต่อมาปี 47 ก็มีประชาคมหมู่บ้านกัน ว่าจะขึ้นทะเบียนที่ดินเขามะละกอ เบื้องต้นมีเนื้อที่อยู่ประมาณ10 กว่าไร่ ต่อมาก็ได้มีการกระทำรังวัดกันเกิดขึ้น ตรวจสอบพื้นที่กันเกิดขึ้น ในระหว่างที่จะยื่นขึ้นทะเบียนที่ดินนั้นน่ะ ทางเทศบาลได้ยื่นขอยกเลิกการขึ้นทะเบียนที่ดิน เป็นการขอออกโฉนดที่ดิน โดยอ้างว่านายสุเทพเนี่ยเป็นคนยกที่ดินให้ทั้งหมด ต่อมา ทางเทศบาลก็ได้ให้กรมพัฒนาที่ดินเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ ว่าที่ดินแปลงเนี้ยออกโฉนดได้หรือไม่ เป็นที่เขาหรือไม่ เป็นที่ป่าสงวนหรือไม่ หลักฐานเอกสารหลักฐานต่างๆ มันจะอยู่ในโฉนดเลขที่ 47915 อยู่ที่กรมที่ดินนะครับ คือต่อมาคือสมัยนั้นผมยอมรับว่าผมก็เป็นเด็ก ความเป็นเด็กเราก็หากินใช้ชีวิตตามปกติแต่พื้นฐานครอบครัวผมอ่ะพ่อผมอ่ะมีอาชีพเผาถ่านอยู่แล้วการตัดไม้ในพื้นที่เพื่อที่จะไปใช้เผาถ่านประกอบอาชีพเนี่ยคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ต่อมาผมก็ได้มีเวลาศึกษาความรู้เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐ ที่มาแสดงความประพฤติไม่ชอบกับผมเนี่ยเบื้องต้นผมอ่ะยื่นฟ้องศาลปกครอง มีเลขคดีศาลสูงสุดแล้ว เอกสารถึงเจ้าพนักงานกรมที่ดินแล้วเขาเองเขาก็กลัวความผิดของเขาเหมือนกัน เพราะเขามีเจตนาเหมือนกลั่นแกล้งครอบครัวผมไม่ให้แสดงสิทธิ์ทำกินในที่ดินแปลงเนี้ย คือเบื้องต้นอ่ะผมอ่ะถูกรวมโฉนดที่ดิน บ้านพักอาศัย3 ไร่ 3 หลังนั่นน่ะรวมโฉนดที่ดินให้คนอื่น กลับไปกลับมาทำให้ผมไม่มีบ้านพักอาศัยแล้วต่อมาเทศบาลยังมารวมแปลงที่ดินอีกแล้วผมจะทำกินที่ดินแปลงไหนอ่ะ เรื่องต่อไปปีหน้าถึงศาลต่อแน่นอนอยู่แล้วเอกสารหลักฐานจะขึ้นอยู่กับศาลทั้งหมดผมไม่รู้ผมจะพูดทำไม พวกคุณก็เห็นผมตั้งแต่เด็กเดินไปโรงเรียนบ้านหนองจับเต่าอยู่แล้ว ปู่ของผมก็เป็นครูอยู่แล้วสอนพ่อแม่บางคนด้วยซ้ำ ปู่ผมอะปั่นจักรยานมาจากระยองมาอยู่ที่เนี่ย เพื่อมาเป็นครูบุกเบิกที่เนี่ย ก็แค่นั้นแหละมีอะไรก็ไปคัดค้านเอา ผมอะถึงที่สุดอยู่แล้วแต่แค่ผมฟ้องกรมที่ดินเพราะว่า เอกสารหลักฐานมันเอื้ออำนวยต่อไปผมก็ต้องฟ้องฝ่ายปกครองไปเรื่อยๆอยู่แล้วเพื่อที่แสดงสิทธิ์ ฝ่ายปกครองผมฟ้องปีหน้าอยู่แล้วถ้าเรื่องมันไม่จบผมก็ต้องสู้ ทุกวันนี้ผมก็สู้แบบหมาจนตอกอยู่แล้วจะให้ถึงขนาดไหนผมก็ไม่รู้ ที่ปกครองอยู่แล้วว่าเป็นที่ครอบครองของนายสุเทพมาก่อนแต่ก่อนที่จะเป็นที่ดินของนายสุเทพเป็นมาของตระกูลเหลี่ยมเพ็งมาก่อนเป็นของยายแฟร์มาก่อนก่อนที่จะมาอยู่กินกับนายสุเทพ พ่อผมเกิด2496อันนี้ดูแฉแผนที่ง่ายๆเลยนะครับคือผมทำพักทับซ้อนมาให้แล้วเดิมสภาพที่ดินเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนไปตามสภาพที่ดินเป็นอย่างนี้ มีถนนอยู่อย่างนี้
ว่างเปล่ามึงตั้งสมัยไหน
ก็หลังจากที่
อ๋อ
นายเฉาหย่าร้างไงยายแฟร์แล้วแบ่งกันคนละครึ่งคลองอยู่แล้ว
เขาแบ่งให้รู้จักพอมึงสิ
ผมก็ไม่รู้
ไม่รู้เลยนี่
มีอะไรก็ไปคัดค้านเอา
ของนายนี่นายสุนทรอันนี้นี่นายกัน
อ๋อ นี่เห็นแล้วเห็นบล็อกนี้ชัดแล้ว
ครับผมนะ
โอเคฮะนี้แน่นอน
นะฮะ
ไอ้ที่มันเท่าไหร่
เคยวัดก่อนถนน
เนื้อที่เอาทีละแปลงส่วนอันนี้ได้แล้วนะฮะส่วนของการ
ที่เนื้อเรื่อง ครับผม
ป่าไม้ยังบอกว่าเป็นป่าก็ออกคำสั่งมาครับ
ตอบที่ดินเป็น
ครับตอบที่ดินมาผมจะ
ไม่ ตอบที่ดินจะ
ก็คือผมก็ทำบันทึกสัญญาไป
ได้เอาคำสั่งไปนำฟ้องได้ครับ
ตามระเบียบอีกว่า
ตามนี้ว่าเป็นออกการเราสืบไปปุ๊บแล้วผมว่า
ต่อไปทางผม
ส่วนเรื่องการพิจารณาออกได้หรือไม่ก็เป็น
ก็
ไม่ได้
ครับ
อย่างเนี้ยถ้ามีเรื่องมีราวไปชัดเจนนะ
นี่ มีชัดเจนแล้ว
แต่ผมก็สามารถจะตอบได้ระบุลงไปอีก
ครับก็ทำหนังสือออกมาเป็นคำสั่งชัดเจนครับจะได้ระบุบุคคลได้ครับ
ไม่ทาง
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะมาประชาคนกบบทหมู่กับ
อำเภอปกครองก็ต้องสอบ
ครับปกครองเขาเป็นผู้ดูแลที่
ครอบครัวผมโดยที่ว่า
เทศบาลเขาได้ รังวัดเป็นที่สาธารณะไว้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่ได้รังวัดครับแต่เหมือนว่าตอนนั้นอ่ะมันจะมีประเด็นว่าที่ดินออกโฉนดแล้วก็ถูกศาลเพิกถอนใช่ไหมครับ
ขึ้นทะเบียนไหม ครับ
พอถูกศาลเพิกถอนปุ๊บอบตสมัยนั้นอ่ะเขามาขอใช้ส่งไปที่ที่ดินที่ดินก็แจ้งมาที่กรมป่าไม้ ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าหรือเปล่าป่าไม้ก็ตอบกลับมาว่าตามมาเนี้ยเป็นพื้นที่
ครับ
ลุกล้างว่างเปล่าตามพรบป่าไม้มาตรา 4ใช่ไหมครับ
2484
ส่งไปเป็นของแผ่นดินทาง
ใช่และเทศบาลก็เลยหยุด
แค่นั้นอันนั้นมันคุมจักรวาลอยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสตรง
ครับ
ไม่
ใช่
นั้นนะ
เป็นไรครับ บังคับใช้กับคนจนนี่แหละครับ
ครับ ครับ
แล้วทำไมคลองไม่ไปทำกันบ้างอะปกครองท้องถิ่นอะ ทำเรื่องไปแล้วเนี่ย
พื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินใช่ไหม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ตอนนี้ ป่าไม้หน้าที่โดยตรงคือจะดูเรื่องป่าสงวนป่าที่มีแผนที่ตามกฎหมายตามกฎกระทรวงนั้นเป็นหลัก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นน่ะพื้นที่ที่มันเป็นห้วยหนองคลองบึงบางอะไรต่างๆที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ย
ครับ
อันนี้มันคลุมกว้าง เขาก็มอบอำนาจตรงนี้ให้ ฝ่ายปกครองดูแล
ครับ
ปกครองก็จะให้ท้องถิ่นดูแลอีกทีหนึ่ง
อำเภอ ครับ
เพราะฉะนั้น <coughs> ไอ้เรื่องการดูแลตรงนี้การเรื่องการออกเอกสารสิทธิ์เนี่ย มันบี้ไปด้วยกัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เคลียร์เนี่ยก็ต้องเข้าคณะกรรมการ หรือไม่ก็ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต่อสู้กันในเรื่องของ ใช้ความเห็นคำพิพากษาของศาลมันเป็นเรื่องปกติ อันนี้ไม่ใช่มีอะไรใหม่เลยนะเป็นเรื่องปกติอ่านไปว่าจะ ค้านอะไรไหม มันก็เป็นตามหน้าที่นั่นแหละถ้าไปสมยอมทุกอย่างก็คือ 157คุณไปมีอะไรผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าอีก
ร้านค้าของนั้น อยู่
ค้านทุกอย่างก็มีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าอีก
เลยรถมาหน่อย
ใช่ไหมเพราะนั้นต้องเดินไปตามข้อกฎหมาย เพราะนั้นการจะบอกว่าทำกินมาแล้วเนี่ย
ที่อยู่ไหนอะ รอก่อนก็ได้เดี๋ยวนั้น เดินเลยมาตรงรถ
เขามีหลักฐานวิทยาศาสตร์หลักฐานอยู่ในกำมือ กรมที่ทหารเป็นผู้เก็บ ดูประวัติการทำมาตั้งแต่ก่อนประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ 2497 2510 ตามลำดับมาจนถึงปัจจุบัน คุณเรียบเรียงตามกฎหมายว่า ตั้งแต่โฉนดนะถ้าเราทิ้งร้าง10 ปีหรืออะไรนะมันจะมีการแย่งครอบครองสิทธิ์ได้ใช่ไหม
ครอบครองปรปักษ์
น.3เนี่ยก็เหมือนกันภายใน1 ปีสคทิ้งสิทธิ์ปีเดียวคุณก็หมดสิทธิ์แล้วไม่ทำกิน ตำบลเขตปกครอง ตำบลนี้ไม่มีป่าก็ตอบว่าไม่มีป่าตามพรบ ตามพรบสงวนแต่เป็นป่าตามพรบ 2484
ที่มาที่นี่นะครับพี่
มันเป็น ภูเขาอะนะ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาเป็นภูเขาเป็นป่าไม้2484เนาะ ก็ชาวบ้านเขาเว้นไว้ไม่มีการทำกินกันเขาจะเว้นไว้ให้เป็น เป็นเหมือนว่าที่เป็นเขาอะเว้นไว้ให้ลูกหลานดูเป็นที่สาธารณประโยชน์อะไรประมาณเนี้ย
ถ้าจะมีนายทุนเข้ามาอย่างนี้ต่อเราก็พร้อมที่จะต่อสู้
เราก็พร้อมที่จะต่อสู้ เพราะว่ามันเป็นของ ชุมชนเรานะมันของลูกหลานเรา
มีเยอะไหมครับที่เข้ามาอย่างเงี้ยบ่อยไหมครับ
ก็มาบ่อย เอาแมคโครมาบ้างขึ้นไปทำลายเขาลงมาให้เตี้ยลงอะไรประมาณนี้
จับกุมมาแล้วแล้วก็แล้ว
จับไปแล้วส่งฟ้องศาลแล้วก็ออกมาไม่เห็นมีอะไรเลย ก็กลับมาอีกมาทำอีก เหมือนเดิม
เราในฐานะผู้แทนชาวบ้านก็ยืนยันว่าจะต่อสู้เพื่อที่
ใช่ใช่ใช่ ฮะ เราเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน เราก็ต้องเป็นตัวแทนของ นะ ของอำเภอ
เป็นที่ป่าไม้ตามพรบ2485 2484 ซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านได้สงวน ไม่ให้บุกรุก ทำกินในที่แปลงดังกล่าว และผู้แทนสำนักงานจัดการทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ที่
ไม่มีธรรมชาติสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่9
ป่าไม้ ที่ 9ชลบุรีตรวจสอบชี้แจงว่าในตำบลนาจอมเทียนไม่มีเขตป่าสงวน ที่ดินแปลงที่ตรวจสอบนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์จึงยืนยันได้ว่าเป็นที่ดินป่าตามพรบ ป่าไม้ 2484 ทั้งนี้เทศบาลตำบลเขาชีจันทร์วงเล็บเดิมอบตนาจอมเทียนเคยขอใช้ที่ดิน แปลงพิพาทดังกล่าวต่อมาสำนักงาน ที่ดินสาขาสัตหีบได้สอบถามไปที่ป่าไม้ ซึ่งป่าไม้ทำหนังสือยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็น พื้นที่ป่าไม้ตามพรบป่าไม้ 2484 เช่นกัน
จะจบหน้าที่ตรงนี้
ก็ไอ้ที่เดินสำรวจกันอยู่ตอนเนี้ยก็ ป่า84เหมือนกันแหละ
อะไรนะคะ
เดินสำรวจอยู่ตอน แต่เรื่องป่า84เนี่ยมันเป็นอยู่แล้วมันคุมจักรวาลครับ
พูดอย่างไร
มันคุมจักรวาลครับ